สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาวาดตัวตึงแห่งดราก้อนบอลกันนะครับ <laughs> นั่นก็คือเจฟฟรีนั่นเอง หรือที่เรารู้จักกันในนามท่านฟรีเซอร์ครับ <laughs> เป็นตัวร้ายที่ได้รับความนิยมสูงสุดในดราก้อนบอลนั่นเองครับตายยากตายเย็นเหลือเกินครับสำหรับ character นี้ <laughs> แล้วก็จะมาวาดโดยการขึ้นวงกลมก่อนนะครับเพื่อกำหนดว่าหัวเราจะใหญ่ประมาณไหนครับแล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกแนวนอนก็เป็นเส้นตาครับจากนั้นเราก็ทำการขึ้นโครงของหน้าได้เลยครับแบบนี้ครับแก้มซ้ายแก้มขวาก็ให้มีขนาดระยะที่ห่างจากเส้นตรงกลางนะครับซึ่งเป็นเส้นจมูกให้มันเท่าๆกันนะครับหน้าเราจะได้ตรงเป๊ะไม่เบี้ยวไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินนะครับจากนั้นเราก็ทำการขึ้นกรอบตาแบบนี้เลยนะครับนี่ตาผมจะเป็นตาที่ค่อนข้างจะดูโกรธเกรี้ยวนะครับเลยก็วาดกรอบตาให้มันแบบ ชี้ลงมาเฉียงลงมานะครับมันจะได้ดูโกรธเกรี้ยวนะครับจากนั้นเราก็วาดทำการวาดดวงตาได้เลยนะครับ แต่ลักษณะตาของฟรีเซอร์นี่ก็จะเป็นแบบไม่มีคิ้วนะครับเพราะร่างที่ผมจะวาดคือร่างของโกลเด้นฟรีเซอร์นั่นเองนะครับ ไอตรงหว่างคิ้วมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆ แบบก้อนหนาๆคล้ายๆกับแบบพิคโคโลนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่แล้วนี่คือแววตาของ ฟรีเซอร์นะครับก็จะเป็นแหลมๆเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนี่แล้วก็วาดลูกตาไปครับเล็กๆนี่ ส่วนทรงตาของฟรีเซอร์นี่ก็จะเหมือนแบบลูกตา สายตาทั้งหลายในเรื่องดราก้อนบอลนะครับ <laughs> คือถ้าเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยถ้าวาด แววตาของโกคูเบจิต้าฟรีเซอร์ได้ก็แทบจะวาดได้ทั้งเรื่องในเรื่องของดราก้อนบอลแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนกันหมดนั่นเองนี่คือความง่ายเลยนะครับในการวาดเรื่องดราก้อนบอล แล้วเราก็ทำการวาดจมูกครับจมูกก็มีเอกลักษณ์แล้วก็ลักษณะจะคล้ายๆกับชมพู่เลย จากนั้นเราก็วาดปากนะครับปากก็จะมีริมฝีปากบนริมฝีปากล่าง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ เจฟีดของเราก็จะเป็นมีลักษณะเหมือนกับบุคคลสองบุคลิกครับ ประมาณนี้เลยครับ เหมือนอารมณ์เป็นเพศที่3ด้วยซ้ำนะครับนี่ประมาณนี้ <laughs> ก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างกวนๆนะครับ นี่เลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่านะต่อยภาคหรือเปล่านะครับ ก็เลยมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างจะแปลกๆนะครับ แต่ก็ดูได้ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็ ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นมากเลยนะครับ <laughs> นี่แล้วนี่คือทรงหัวของท่านฟรีเซอร์นะครับ ก็จะเป็นทรงเหม่งเลยนะครับ เป็นแบบไม่มีผมนะครับ ก็คือง่ายเลยนะครับ ก็แค่หัวกลมๆนะครับ แต่พยายามวาดโค้งๆบนหัวให้มันแบบ balance หน่อยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหัวมันก็อาจจะเบี้ยวไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ <laughs> ก็พยายามมองให้มันกลมๆตรงๆก็พอประมาณนี้ครับ การวาดร่างของฟรีเซอร์นี่ก็คือข้อดีคือมันไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ไม่มีรายละเอียดอะไรที่มันซับซ้อนนะเป็นแบบทรงง่ายๆเลยนะมีแต่กล้ามเนื้อ เป็นแบบ anatomy พื้นๆเลยนะครับ ง่ายต่อการวาดนั่นเอง เราไม่จำเป็นจะต้องมีจำรายละเอียดอะไรซับซ้อนนะครับ นี่ครับแค่นี้เราก็ได้ทรงหัวแล้ว แล้วร่างของ โกลเด้น ฟรีเซอร์ ก็แตกต่างจากร่างธรรมดาไม่มากนักนะครับมันก็เลยทำให้การจำในการวาดก็ค่อนข้างจะง่ายครับนี่คือช่วงของคอนะครับแบบนี้เลยนี่คอผมก็จะวาดให้มันหนาๆเลยครับนี่กล้ามคอนะครับนี่ <laughs> ยังเดือดครับ <laughs> แล้วนี่คือเส้นไหปลาร้าครับแล้วนี่คือเส้นตรงที่เป็นเส้นผ่าตรงกลางนะครับแล้วตรงนี้ก็คือเส้นซ้ายเส้นขวาวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่คืออนาโตมีอนาถานั่นเองนะครับ <laughs> เส้นนี้ก็คือเส้นเอวนะครับตรงกลางขึ้นลงไปนี่คือเส้นหน้าอกครับจากนั้นก็มีกางเกงในตรงเส้นล่างสุดคือเส้นสะโพกนั่นเองแล้วนี่คือขาครับขาท่อนบนนะครับแล้วนี่คือเส้นหัวเข่าแล้วก็ขาท่อนล่างแล้วนี่ก็คือขานะครับ ขาของท่านฟรีเซอร์ก็จะเป็น3นิ้วนะครับนี่ <laughs> นี่อีกข้างหนึ่งนะครับก็แบบเดียวกันนะครับนี่เราจะยืนท่านี้นะครับนี่คือท่าเอกลักษณ์ของฟรีเซอร์เลยทีเดียวครับ จากนั้นเราก็มีนี่ครับหัวไหล่นะครับกล้ามจะใหญ่ๆหน่อยผมก็ต้องวาดทรงกลมซึ่งเป็นหัวไหล่นะครับแล้วนี่ก็มีแขนท่อนบนแล้วก็มีข้อเส้นข้อศอกแล้วก็ตามด้วยแขนท่อนล่างแล้วก็มีมือนะครับนี่แบบนี้นะครับหัวไหล่แขนท่อนบนนี่ล่างมาเส้นข้อศอกนะครับแล้วก็ แขนท่อนล่างแล้วก็ตรงนี้เป็นมือครับสี่เหลี่ยมครับสี่เหลี่ยมคางหมูจากนั้นก็เติมนิ้วไปนะครับแบบนี้ครับนี่ หลังจากที่เราได้อนาโตมีอนาถาดัดเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการแล้วที่เหลือก็คือง่ายแล้วก็คือการเติมรายละเอียดว่า เอาฟรีเซอร์นี่มีลักษณะท่าทางกล้ามเนื้อแบบไหนนะครับรายละเอียดประมาณไหนนะครับก็ใส่ในกรอบที่เราร่างอนาโตมีได้เลยนะครับ แค่นี้เราก็สามารถวาดฟรีเซอร์ที่มีลักษณะสัดส่วนตามที่เราต้องการที่เราร่างโครงไว้ได้แล้วนะครับ <laughs> นี่คือหน้าอกนะครับนี่ก็จัดเลยนะแบบนี้ ครับง่ายๆครับ ฟรีเซอร์นี่มันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าด้วยซ้ำนะ <laughs> ฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบร่างโพลนๆเลย เป็นไปด้วยเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อนะครับนี่อย่างนี้ครับแล้วก็จะมีตรงนี้มันจะเป็นจุดเด่นของพวกมนุษย์ต่างดาวนะครับ เผ่าพันธุ์ของฟรีเซอร์นั่นเองมันจะเป็นแบบนี้ นี่เหลาครับเหลาหน้าไปแล้วนี่ก็คือหัวไหล่ครับตรงนี้หัวไหล่ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับเราถึงจะต้องร่างวงกลมเป็นหัวไหล่นะครับ ถ้า character ตัวไหนมีหัวไหล่ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับเป็นกล้ามเป็นมัดๆอะไรพวกนี้เราก็สามารถวาดเป็นทรงกลมขึ้นมาก่อนได้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องวาดทรงกลมหัวไหล่ครับ <laughs> แบบนี้เลยง่ายๆ นี่ก็คือช่วงบริเวณตรงช่วงท้องช่วงเอวนะครับก็จะคอดๆแบบนี้ การวาดลักษณะของผมนี่คือการสเก็ตแบบคร่าวๆแล้วก็คือไม่จำเป็นจะต้องวาดให้มันสวยหรือถูกอะไรสัดส่วนเท่าไหร่นะครับถ้าผิดก็สามารถจะลากทับหรือลากแก้ได้เลยนะครับ มีหลายคนเห็นการวาดของผมนี่ก็เข้าใจว่าผมวาดตั้งใจวาดนะจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจวาดเลยนะ <laughs> ตั้งแต่ที่วาดในช่องมานี่คือผมวาดลวกๆเสมอเลยนะครับแล้วลวกๆมันคือการวาดแบบไหนครับมันก็คือการวาดที่เพื่อนๆถ้าใครเป็นนักวาดนะครับก็จะ ไปวาดตามสมุดเรียนนะครับอะไรประมาณนั้นนะก็คือการวาดเล่นๆในสมุดเรียนนะเหมือนกันเลยนะแบบนั้นเลย <laughs> มันก็เป็นการวาดระดับที่แบบไม่ใช่วาดแบบให้มันสวยเวอร์นะครับแต่เป็นการวาดแบบวาดเอาฮาวาดเล่นๆนะครับ แค่ดูรวมๆมีพื้นฐานในการที่วาดทรง character รายละเอียดที่จำพอจำได้ก็ใส่เลยนะครับก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับใช้จินตนาการของเราเข้าแลกเข้าว่าเลยนะครับ <laughs> พูดง่ายๆก็คือ การวาดลวกๆนี่คือเป็นการวาดเล่นๆแล้วก็วาดตามจินตนาการของเรานะแล้วก็นึกอะไรออกก็ใส่ไปนะครับ <laughs> มันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เหมือนแบบหรืออะไรไปบ้างนะครับ ก็แบบนี้เลยนี่คือการวาดลวกๆนะครับ ถ้าหากเราวาดลวกๆได้ดีนะครับถ้าเราไปตั้งใจวาดมันก็จะสวยขึ้นเป็นทวีคูณนั่นเองนะครับ <laughs> สำหรับผมนี่คือผมก็ชอบที่จะวาดลวกๆมากกว่านะเพราะว่ามันวาดได้เยอะนะครับ <laughs> คือวาดจริงๆนี่นะ 3-4 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะครับ <laughs> การวาดลวกๆของผมนี่แต่ละครั้งนี่ผมใช้เวลาแค่ ชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จแล้วนะครับ
ไม่รวมการระบายสี
แต่ถ้ามีรายละเอียดมากหน่อยนี่ก็จะราวๆไม่เกิน2ชั่วโมงเองนะครับต่อภาพนะครับฉะนั้นการวาดลวกๆของผมเนี่ยผมจะรู้สึกถึงความสนุกมากกว่านะมันจะไม่เครียดนะครับ นี่ครับ แล้วนี่คือเอกลักษณ์ของช่วงขาของฟรีสนะครับของท่านฟรีเซอร์ของเรานี่คือจุดเด่นเลยนะฟรีเซอร์จะมีนิ้ว3นิ้วนะครับนิ้วเท้า3นิ้วอ๋อนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ง่ายๆครับเราก็แค่สเก็ตไปนะครับนี่ การวาดลวกๆเราไม่ได้เน้นให้มันสวยนะครับ <laughs> พยายามอย่าไปเข้าใจว่ามันสวยนะครับที่เราจะต้องเน้นในการวาดลวกๆก็คือเราต้องวาดให้มันดูโดยรวมนะครับดูภาพรวมออกมาดูให้มันดูดีแล้วก็คล้ายกับตัวที่เราวาดมากที่สุดนะครับไม่ใช่วาดให้เหมือนนะครับแต่วาดให้คล้ายที่สุดเท่านั้นก็พอนะครับ และการวาดลวกๆของผมนี่คือผมวาดโดยใช้สัญชาตญาณในการวาดนะครับไม่ใช่แบบ ดูปุ๊บแล้วก็ค่อยๆเล็งนะครับก็คือผมไปเลยนะครับ <laughs> นึกอะไรออกอยากจะใส่ก็ใส่เลยนะครับ พอเราใช้สัญชาตญาณในการวาดได้การวาดของเรามันก็จะง่ายขึ้นนะครับจินตนาการของเราก็จะเปิดกว้างนะครับอย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องเหมือนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับไม่งั้นฝีมือเราจะไม่ไปนะครับมันจะแบบ เง็กๆอยู่กับจุดเล็กๆน้อยๆนะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับเราต้องมองแต่ภาพรวมเอาไว้นะครับเนี่ยภาพใหญ่มันดูดีเมื่อไหร่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับยิ่งวาดยิ่งเราวาดได้เร็วเราก็จะยิ่งไม่เครียดนะครับ ยิ่งวาดเยอะเรายิ่งสนุกนะครับ แล้วก็ หลักการวาดสำคัญที่สำคัญเลยนะครับ เราจะต้องวาดให้ได้ทุก character นะครับ จริงอยู่ครับตอนแรกอาจจะวาดตัวที่เราชอบ แต่ถ้าเราอยากจะเก่งยิ่งกว่านี้ เราต้องวาดทุกตัวที่เรารู้นะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายตัวประกอบนะครับ เป็นไปได้ก็วาดได้ก็วาดให้หมดเลยนะครับ มันจะเป็นการแลกเปลี่ยนลายเส้นของแต่ละ character นะครับ จะทำให้เราไม่ซ้ำซากจำเจหรือย่ำอยู่กับที่นั่นเองนะครับ นี่ผมก็เลยจะต้องวาดตัวร้ายอะไรให้มันดูบ้างนะครับ <laughs> มีตัวร้ายมีตัวประกอบมีตัวเอกโอ้มันจะได้ครบเซตนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับนี่ แล้วสุดท้ายนี่ก็คือหางนั่นเองนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเราก็วาดอย่างนี้เลยนี่โค้งๆไป เนี่ยครับพยายามดูให้มันดูโดยรวมว่าจะโค้งหางยังไงให้มันดูสวยนะครับ นี่ก็โค้งไปอย่างนี้ครับ ส่วนจะสวยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ก็แล้วแต่ชะตากรรมนะครับ แล้วนี่ก็คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับก็เหมือนทุกทีแล้วเป็นการตัดเส้นเพื่อให้เห็นเส้นสเก็ตของเราสีแดงเนี่ยให้มันเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเอายางลบไปลบเส้นสเก็ตออกให้หมดนะครับ แล้วค่อย ไปมาใช้ปากกาดำปากกาตัดเส้นมาตัดเส้นให้มันดูอีกทีให้มันดูชัดเจนนะครับ ให้มันดูสวยเป็นการเกาเส้นนั่นเองนะครับอีกชั้นหนึ่งถึงจะภาพจะออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะ ส่วนที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ เป็นการตัดที่แบบชุยๆเลยนะครับ <laughs> จะว่าสถุนเลยก็ไม่ผิดเลยนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ชำนาญแล้วก็จะทำแบบคล้ายๆกับผมนะครับแล้วค่อยไปเกาเส้นทีหลังได้นะครับ เพราะว่าหลักการในการของ ในการลากเส้นเนี่ยทุกเส้นเนี่ยมันเป็นการจุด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 รูต่อกันเป็นเส้นนะครับ ฉะนั้นถ้าหากเราเข้าใจจนตรงหลักการของจุดนี้นะครับ เราก็จะสามารถแต่งเส้นได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับนี่ก็ประมาณนี้แหละไม่ต้องกลัวให้มันเบี้ยวหรืออะไรนะครับ เพราะว่าความเบี้ยวเนี่ยก็คือธรรมชาติของการลากเส้นนั่นเองครับ
เสริมเงา warm grey ให้จักรวาลหลอนเป็นไฟ เพิ่มพลังร่างทองเฉดเงาด้วย gold เว้นแสงขาวสักนิดเพื่อสะท้อนเงาทองคำไม่ใช่สะท้อนสีขี้ เพื่อประหยัดสีลดอาการเมื่อยล้าของแขน แล้วระบายสี sand ทับให้ทรงพลัง แต่ระวังกระดาษจะทะลุ อย่าลืมเว้นไฮไลท์ขาวแล้วละเลง lemon yellow รองพื้นให้วิบวับพ่น orange ไล่เฉดเงาที่เร่งพลังเกินขีดจำกัด ไล่สี burnt ochre เผาไหม้ให้ดวงดาวเละเป็นโจ๊ก สีผิวท่านฟรีเซอร์ต้องฉีดเบาๆด้วย pink อย่างสุภาพ แล้วตบทับด้วย violet ให้แข็งกระด้าง เว้นแสงสีขาวให้ดูเงางามคล้ายประหยัดสี แล้วเคลือบด้วย lilac ระบายให้ปวดไมเกรนด้วย ultramarine ให้เป็นสง่า สีตาท่านฟรีเซอร์ดุดันด้วย light red เท่านั้น ลงดำปิดท้ายว่านี่คือสีไม้ Master Art อย่าถามเยอะ แสบคอ โคตรเท่ สีเหลืองอ๋อยเงาแวบทั่วจักรวาล
聞こえるだろう、豊葉。そう、道なる時代。
の高らかなあの足音。
苦しみに打ち勝った時、
新たなる伝説が始まる。たった今無限大に広がれ、可能性を開かれ、思考のレベル壁を壊し目指せ、弱き自分乗り越え最上級の明日へ光を放つ地球の歴史この手で作れ。
目覚めゆく世界へと今進め。